สวัสดีครับ วันนี้ครูอภิวัฒน์ วงศ์กัณหานะครับ มาอยู่ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำวิธีการแยกเสียงออกจากคลิปนะครับ เวลาที่เราไปถ่ายทำคลิปมาแล้วนะครับ เสียงและคลิปก็จะอยู่ในแท็กเดียวกันเลยแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการนะครับ อยากจะแยกเสียงและคลิปออกจากกันนะครับ วิธีการไม่ยากเลยนะครับ ให้คลิกไปที่คลิปที่เราต้องการจะแยกภาพแยกเสียง แล้วคลิกเมาส์ขวาขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะเห็นเมนูชื่อว่า separate audio นะครับ หรือถ้าใช้คีย์ลัดก็คือ Control Shift S นะครับ แล้วก็คลิกไปที่เมนูนี้นะครับ เห็นไหมครับ พอคลิกไปที่เมนูนี้ อันนี้คือภาพนะครับ นี่คือเสียงนะครับ เสียงตัวนี้อยู่ข้างล่างแล้วนะครับ เราสามารถที่จะไปจัดการในเรื่องของเสียงได้ทีนี้นะครับ เช่นไปลด noise นะครับ noise reduction เนี่ย ถ้าเกิดเสียงที่เราไปบันทึกมาเนี่ยนะครับ มันมีเสียงรบกวนนะครับ เราก็สามารถที่จะคลิก noise ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้น noise reduce ขึ้นมาในเสียงนี้นะครับ ทำให้นะครับการจัดการเสียงในคลิปของเรานี้ง่ายมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ถ้าเราแยกแบบนี้ออกมานะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ครูอภิวัฒน์ วงศ์กัณหานะครับ มาอยู่ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ไหมครับ ก็จะทำให้นะครับ การจัดการเสียงหรือเราจะนำเสียงนี้ไปปรับแต่งค่าต่างๆ ได้ตามที่เราต้องการในเมนู Audio ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรื่อง speed นะครับ การทำ speed นะครับ ให้เสียงเร็วเสียงช้าอะไรต่างๆนะครับ Basic ก็เป็นการปรับเสียง fade เสียงนะครับ in out นะครับ หรือว่าจะใช้ voice effect นะครับ ก็จะมีลูกเล่นให้ในตัว CapCut นี้นะครับ นี่คือวิธีการนะครับในการแยกเสียงและคลิปออกจากกันจาก CapCut นะครับ ยังไงก็ไปลองใช้งานกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ